จนโตแม่เล่นหวยเลขสวยสวยแม่แทงไม่เหลือไม่เพื่อแพ้ใครแม่เราชอบซื้อชุดยญ่หกสิบล้านลลอใจแม่บอกไว้ง่ายเป็นข่าน้ำนม คิดพินิจให้ดีเลขโตเต็งงวดน,นี้จะมีเลขใดเหมาะสมโอ้ว่าแม่ฝันเห็นหาดเลยคว้ามาชมเลือกเลขหกผสมแล้วค่าน้ำนมลูกก็ถูกกินโอ้ยับคลังนะถูกกินนะค่าน้ำนมมา